4 แอปเล่นเกมได้เงินจริง ถอนเข้า True Money Wallet และที่สำคัญผมไม่ได้มาหลอกด้วย เพราะผมไม่ได้รับรีวิวจากแอปที่ผมจะมารีวิวในวันนี้ 4 แอปจะมีอะไรบ้าง กดติดตามกดไลค์ก่อนนะครับ หลังจากนั้นไปดูกันเลย ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องผู้เยอะแยะเท่าไหร่เลยเหลือกันด้วยนะครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง Art Satthawut ครับอยู่กับผมอาร์ตเช่นเดิมสวัสดีครับ4แอปเล่นเกมได้เงินจริงในวันนี้ที่เราจะมารีวิวกันนะครับเราเคยรีวิวไปหมดทุกแอปแล้วด้วย แต่วันนี้เรามารวบรวมกระชับให้สำหรับใครที่ยังไม่เคยดูคลิปวิดีโอเหล่านั้นไปดูกันนะครับว่า4แอปนี้จะเล่นเกมแล้วได้เงินจริงไหมต้องอ๋ออย่างนี้ก่อนนะครับว่า4แอปนี้มันไม่ได้เงินเยอะนะมันได้เงินแค่บาท2บาทเท่านั้นเองแต่มันมีหลายเป็น 10-20 แอปเลยนะครับและในวันนี้เรายกมาให้ทั้งหมด4แอปพลิเคชันเล่น4แอปนี้อย่างน้อยมี 4-5 บาทแน่นอนอาจจะได้น้อยแต่เป็นเงินฟรีครับสะสมไปเรื่อยๆครับผมสบายๆชิวๆเลยอ๋อที่2ครับ4แอปพลิเคชันที่ผมจะรีวิวต่อไปนี้เป็นลักษณะเดียวกันหมดถ้าหากว่าโหลดแล้วถอนได้แล้ว แนะนำให้ลบทันทีถามว่าลบทำไมแอปมันมีผลเสียหรือแอปมันมีปัญหาอะไรบอกก่อนไม่ใช่อย่างนั้นแต่เดี๋ยวผมจะอธิบายไว้ท้ายคลิปนะฮะและที่สำคัญวันนี้เรามีแจกอั่งเปากันด้วยนะครับจำนวน100 บาทให้กับ10ท่านผู้โชคดีเพราะฉะนั้นแล้วใครอยากได้รอติดตามในท้ายคลิปเลยนะครับเอาล่ะไม่เป็นการเสียเวลาไปดูกันดีกว่าครับว่ามีแอปพลิเคชันอะไรบ้าง Let's go และแอปพลิเคชันที่ 1 นั้นก็คือนี่เลย Candy Rudo ครับผมชนะเงินสดจริงฮะแอปพลิเคชันนี้นะครับเป็นแอปพลิเคชันเล่นเกมสามารถโหลดปุ๊บแล้วก็ได้เงินปั๊บเลย เราเคยรีวิวกันแล้วนะครับแล้วก็ถอนได้จริงด้วย แต่อาจจะต้องดูโฆษณาประมาณ 1 ครั้งนะฮะเป็นแอปเกมที่โหลดมาก็สามารถเล่นตึ๊ดๆๆหลังจากนั้นเราก็สามารถถอนได้เลยนะครับเป็นจำนวนเงิน 1 บาท ถึงจะได้น้อยสะสมไปเรื่อยๆ เป็นเงินฟรีในอนาคตได้นะครับผมประมาณนี้เลยนะครับแอปพลิเคชันนี้เราเคยรีวิวไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมขึ้นให้นี่เลยนะครับเป็นการให้หรือจะดูลิงก์ด้านล่างก็ได้นะครับแอปพลิเคชันนี้ Candy Rudo ครับแล้วถอนได้เงินจริงนะครับเราถอนให้ดูภายในคลิปแล้วอยากไปดูคลิปตัวเต็มก็ไปดูได้เลยนะฮะ และแอปพลิเคชันที่ 2 นั้นได้แก่ นี่เลยครับผม Cash Tree รับรายได้มหาศาล แอปคล้ายๆกับ Candy Rudo เลยนะครับ สามารถโหลดปุ๊บแล้วก็ถอนเงินได้ปั๊บเลย ถอนได้ 1 บาทนะครับเป็นขั้นต่ำนะ และที่สำคัญนะครับแอปพลิเคชันนี้เล่นแป๊บเดียวเหมือนกัน 1 นาทีเนี่ย2 1 นาที 2 นาที เล่นปุ๊บถอนได้จริงๆนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีผลเสียอะไรนะฮะเพราะฉะนั้นสามารถไปดูได้นี่ฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นะครับรีวิวแอปพลิเคชันเต็มๆเอาไว้ให้นะครับสามารถไปดูได้เลยนะครับทั้งในคอมเมนต์นะแล้วก็รวมถึงคำอธิบายคลิปด้วยนะครับไปดูได้เลย และแอปที่ 3 เล่นเกมได้เงินจริงถอนเข้า True Money Wallet จริงๆ ได้แก่ นี่เลยครับผมเสือใหญ่ Win Carnival ครับผมแอปพลิเคชันนี้คล้ายกันหมดเลยกับ 2 แอปแรกนะฮะแอปนี้สามารถโหลดแล้วถอนได้เงินจริงๆ เพราะเรารีวิวกันไปแล้วนะครับผมทุกแอปเรารีวิวแล้วจริงๆนะครับทดลองเล่นเองทดลองแล้วว่ามันเล่นได้จริงๆ ถึงนำมารีวิวให้ และแอปพลิเคชันแนวนี้นะครับผมบอกก่อนเลยว่าผมรีวิวนะมาประมาณเกือบ 2 ปีแล้วนะครับผ่านมาประมาณ 40-50 แอปยังไม่เคยเกิดปัญหาหรือยังไม่เคยเจอปัญหาอะไรเลย เพราะฉะนั้นแล้วผมถึงกล้ามาแนะนำให้กับพี่ๆทุกท่านนะฮะได้รับชมกันนั่นเองนะครับถ้าไม่เล่นเองถ้าไม่ดูเองเนี่ยผมจะไม่นำมารีวิวแน่นอน และที่สำคัญไม่ได้รับรีวิวไม่ได้รับเงินมารีวิวอะไรทั้งนั้น มั่นใจได้เลยนะฮะว่าแบบ รีวิวเองจริงๆนะครับเอาล่ะไปดูแอปสุดท้ายกัน ปุ่มแรกที่ 4 นั้นได้แก่นี่เลย Party Money ล่ะครับผมโอ้โห4แอปพลิเคชันนี้นะครับเหมือนกันแหละคล้ายๆกันนะครับ Party Money เราก็รีวิวไปแล้วแต่ถ้าใครอยากดูในตัวแอปพลิเคชันมากเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้เหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปวิดีโอรีวิวเต็มๆนะฮะแอป Party Money ก็เป็นแอปเกมเหมือนกันครับเข้าไปเล่นๆไม่ถึง2นาทีสามารถถอนได้เลยนะฮะและผมขอย้ำอีกทีนึงนะครับทั้ง4แอปพลิเคชันนี้นะฮะเมื่อดาวน์โหลดและถอนได้แล้วในยอดแรกให้ลบแอปทันทีนะครับเดี๋ยวอยากรู้ไหมว่าทำไมผมถึงอยากให้ลบแอปทันทีเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับ4แอปพลิเคชันนี้ถ้าลองเล่นแล้วนะครับแล้วได้จริงรบกวนคอมเมนต์ให้หน่อยนะครับว่าได้จริงแต่ถ้าไม่ได้จริงก็รบกวนคอมเมนต์หน่อยว่าไม่ได้จริงนะครับและคลิปนี้ผมรีวิวตอนเดือนเมษายนนะครับถ้าหากผ่านไป 2-3 เดือนแอปอาจจะหยุดจ่ายแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วฝากกดคอมเมนต์แล้วก็กดหัวใจนะครับกดไลค์ไปด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจด้วยเอาเป็นว่าหลายท่านคงสงสัยนะครับและสายสงแห่ว่าทำไมผมถึงให้ลบแอปพลิเคชันเอาอย่างนี้แอปพลิเคชันนะครับเมื่อเราถอนได้1บาทแล้วเขาจะแนะนำให้เรานะครับผมนี่เลยถอนแบบว่ายอดต่อไปอุ้ยเป็นพันเลย 2,000 ได้จริงไหมอันนี้ผมบอกเลยนะครับว่ายากมากเอาง่ายๆถอนยอดแรกเนี่ยดูโฆษณาแค่ครั้งเดียวถอนได้1บาทแต่ไม่ใช่ว่าเล่นต่อไปดูโฆษณาแค่ครั้งเดียวถอนได้อีกนะไม่ใช่ครับดูเป็นพันๆคลิปเป็นพันๆโฆษณาครับแล้วถึงถอนได้ยอดแบบนั้นแล้วมันมีแบบเขาเรียกว่านะข้อกำหนดอีกเยอะแยะมากมายนะฮะซึ่งผมไม่แนะนำนะเพราะฉะนั้นแล้วเมื่อเราโหลดแอปถอนได้ปุ๊บเราลบทันทีนะฮะแล้วหลายท่านคงสงสัยว่ามันมีอันตรายอะไรไหมผมบอกเลยนะฮะย้ำไปอีกรอบเลยผมได้ทำการสแกนไวรัสของแอปพลิเคชันพวกนี้แล้วนะครับไม่เจอแล้วที่สำคัญเนี่ยอีกแบบหนึ่งคือเมื่อเราใส่TrueMoney Wallet ลงไปใช่ไหมเมื่อเราใส่เบอร์ TrueMoney Wallet ลงไปในแอปพลิเคชันต่างๆ เหล่านี้เนี่ยหลายท่านคงสงสัยจะเจอมิจฉาชีพหรือเปล่าเอาอย่างนี้ผมลอง test นะครับมาประมาณ 3-4 ID แล้วก็เล่นมาประมาณ2ปีกว่าๆยังไม่เคยเจอเลยนะครับยังไม่เคยเจอจริงๆอันนี้แบบว่าพูดตรงๆเลยผมถึงมา recommend หรือมาแนะนำให้กับพี่ๆได้นั่นเองนะครับเอาเป็นว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วกันนะครับและที่สำคัญวันนี้ผมมีพิเศษให้ด้วยใครที่ดูคลิปวิดีโอมาถึงตรงนี้ผมมีแจกอั่งเปาพิเศษให้นะครับเป็น True Money Wallet จำนวน100 บาทแบบนี้เลยเราจะแจกให้ทั้งหมด10 ท่านครับไปสุ่มกันเองว่าจะได้เท่าไหร่นะฮะเราจะลงลิงก์ซองอั่งเปาในคลิปวิดีโอนี้ตรงนี้เลยฮะปักหมุดคอมเมนต์หลังจากลงคลิปนี้ไปแล้ว1ชั่วโมงหรือ60นาทีเป๊ะๆเราจะมาลงลิงก์ให้นะครับดังนั้นใครไวใครได้นะครับส่วนใครไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะฮะเดี๋ยวเรามีกิจกรรมอีกเยอะแยะมากมายเช่นเดียวกันสำหรับวันนี้นะครับขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า See you ทุกคลิปบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายสวัสดีครับผมบ๊ายบายนะ